สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปุ้ยค่ะ
แพทค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนจะมารีวิวรถ
เทียน่าค่ะ เป็น
ค่ะ
Nissan Teana เป็นรถ D-Segment ค่ะ เป็นรถยอดนิยมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นรถขายดีของที่นี่ด้วยนะคะ
ค่ะและที่สำคัญนะคะ ทั้ง 3 คันนี่ตรวจ inspection แล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะแล้วของแพทนะคะก็เป็นใบ certificate นะคะ จากขายดีค่ะ ของพี่ปุ้ยก็จะเป็นจาก One Two Car ค่ะคือจริงๆทั้ง
ค่ะ
3 คันเนี่ยก็คือผ่านการตรวจสภาพมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวกันทีละคันนะคะทั้งหมดทั้ง
ค่ะ
3 คันนะคะ จะเป็น Nissan Teana นะคะ 2.0 XL นะคะ ปี 2017 ค่ะ ทั้ง 3 คัน
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะพี่
655,000 บาทค่ะ
โอเคทั้ง 3 คันนะคะ ราคาเท่ากันหมดเลยนะคะ แต่ว่าเรามี
ค่ะ
3 สีเนาะสีข้างแพทนี่ก็คือจะเป็นสีเทานะคะ ด้านหลังสีดำค่ะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บป้ายก่อนเนอะโชว์มานานแล้ว
ได้ค่ะ ก็โอเค ทั้ง 3 คันนะคะ
ค่ะ
ลูกค้ามั่นใจได้นะคะ ว่าเป็นรถที่มีคุณภาพดีนะคะ แล้วก็ผ่านการคัดสรรและคัดเลือกผ่านการตรวจสภาพมาแล้วอย่างดีนะคะ
ต่อเลย
ทั้ง 3 คันนะคะก็มี
ค่ะ
Navigator นะคะ
ค่ะ
คือเป็นรุ่นที่มีเนนะคะรองรับ
ค่ะ
Navigator นะคะ
คันแรกคันนี้นะคะ เป็นคันสีเทาเนาะ
สีเทา
สีเทาดำเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีด้านหน้านะคะ ลูกค้าจะเห็นไหมคะ มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้เราเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กระจังด้านหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ นี่แล้วก็มีไฟ LED นะคะ ตัดหมอกด้านล่าง น้องแพทเห็นไหมคะ คันนี้ไม่มีชุดแต่งสเกิร์ตใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
เอ๊ะ ถ้าเกิดพี่อยากได้หรือว่าคุณลูกค้าอยากท่านอื่นอยากได้ทำยังไงดีคะน้องแพท
ได้ค่ะลูกค้า ถ้าสมมตินะคะมีใครอยากได้ชุดแต่งเพิ่มนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถนะคะคุยกับน้องเซลได้เลยนะคะเพราะว่าโปรโมชั่นนะคะ
ค่ะ
เรามีการรองรับในส่วนลดนะคะ หรือว่าพวกชุดแต่งนะคะ
ค่ะ
ให้ลูกค้าอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ เอ๊ะ ลูกค้าน่าจะมีมาเนาะ โอเค
ใช่ มีลูกค้ามา2คันเลย
ค่ะ
ก็คันนี้นะคะก็จะเป็นเดิมๆค่ะ
ค่ะ
ลูกค้ามือเดียวด้วยนะคะ มือเดียวแล้วก็เป็นรถไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำหรือกอไม้ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้า
ค่ะ ส่วนล้อนะคะ อยู่ที่ขนาด 17 นิ้วนะคะ ยางปีไหนคะน้องแพท
ยางนะคะเป็นยางดันลอปนะคะ ปีก็อยู่ที่ 20 ค่ะลูกค้า
20
โอ้แม็กนะคะ เป็นแม็กอลลอยเดิมนะคะลูกค้า
ค่ะ ถือว่าเป็นยางใหม่เลยทีเดียวนะคะ
ยางใหม่เลยใช่ค่ะ ไปรอบๆเดี๋ยวเราค่อย
ดูรอบๆก่อนเนาะ
โอเค
รอบๆ
สีนี้นะคะจะเป็นสีเทาค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวปี 2017 นะคะเกือบจะเป็นรุ่นตัวท้ายๆโมเดลแล้วนะคะ
ค่ะ
นี่
ไฟค่ะ ไฟ
ไฟหลังสวย
สังเกตไฟหลัง ไฟหลังไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะคะน้องแพทเนาะ
ไม่มีค่ะอุปกรณ์ทุกชิ้นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจะเป็นอุปกรณ์เดิมหมดเลยนะคะตัวถังเดิมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่มีตัดต่อหรือดัดแปลงสภาพค่ะ
ค่ะ ติดฟิล์มให้แล้วนะคะ รอบคันนะคะ ลูกค้านะคะ ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะ รถดีๆนะคะ พร้อมใช้ได้เลยค่ะ ลูกค้า แล้วก็ส่วนด้านในนะคะ ค่อนข้างกว้างขวางมากเลยนะคะ ลูกค้าถามว่ามียางอะไหล่อุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงมีไหม
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
นะคะ ตรงนี้
รถทุกคันนะคะของเราก็คือจะมีการ
ค่ะ
QC นะคะ
ค่ะเรียบร้อย
ตรวจสอบนะคะรถก่อนออกอย่างน้อยนะคะรถเราก็ต้องมียางอะไหล่เครื่องมือถอดล้อแม่แรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หรือถ้ารถมาแล้วไม่มีนะคะ เราก็จะพยายามหาใส่ให้นะคะ
ค่ะ แล้วก็ที่อยากจะให้ดูพวกบริเวณตะเข็บนะคะ ตามตรงนี้นะคะ ตรงด้านท้ายนะคะ ก็คือแบบตะเข็บเดิมๆนะคะเม็ดอาร์ตอะไรยังมีอยู่ครบเลยนะคะ
ใช่ค่ะ สวยเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆก่อนนำซื้อเข้าเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ฝ่ายจัดซื้อนะคะก็ดูสภาพมา
ค่ะ นี่แอบดูหัวน็อตนิดนึงนะคะ สวยกริบเลยค่ะลูกค้า
แล้วก็พวก
อาจจะแง้มไปนิดนึง
พรมบุข้างหลังนะคะก็คือสะอาดนะคะ
นะ ค่ะ
แล้วก็สภาพดี อันนี้คือของเดิมเลยนะคะลูกค้าเราไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็ดูแลมาอย่างดีนะคะ
ค่ะ ดูข้างในดีกว่าเนาะ ดูข้างในดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ตัวนี้นะคะก็ด้านในจะเป็นสีเข้มนะคะ
ทัส
ก็คือเป็น X Series นะคะลูกค้าหลายท่านก็คือคงจะเห็นว่าสีเบจบ้างสีดำบ้างแต่สีดำเนี่ยจะบอกให้รู้เลยว่ามันจะแพงกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นตัว X Series เนาะ
ค่ะ แล้วก็ได้พรมปูพื้นนะคะ แบบสั่งตัดทั้งชุดเลยนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ
ใช่ค่ะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า
คันนี้เนี่ย มีถุงลมนิรภัยถึง 6 ใบเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้า น้องแพทสตาร์ทรถจ้า
เบาะมันก็สามารถเฉพาะคนขับนะคะ จะสามารถปรับได้ทั้งหมดกี่ทิศทางนะ8ค่ะ มีเดินหน้าถอยหลังนะคะยกก้นนะคะยกหน้ายกหลังนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พนักพิงนะคะ แล้วก็เสริมหนุนหลัง
ค่ะ ตอนนี้น้องแพทกำลังเพลินกับเบาะไฟฟ้าอยู่นะคะ ไม่เป็นไร
โอเค ตัวนี้นะคะ <laughs> เสียงหาย
เที่ยวหันปะ
ตัวนี้นะคะ
อะไรนะ
เสียงหาย
เสียงหาย
<coughs> ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็คือจะมีโหมดของเกียร์สปอร์ตด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ มี โอ้โห เพิ่งสังเกตเห็นว่าจอใหญ่มาก
โอ้ย มาเล่นอะไรได้บ้างอะคะน้องแพท
โอ้โห อันนี้คือหนังก่อนอย่างแรกนะคะ ลูกค้า ใครเขามาดู Transformer ไว้เนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปหน้าหลักกันนะคะ ตัวนี้เป็น Android นะคะ ลูกค้า เฮ้ย เราปิดยังไงอะ
มี Navigator นำทางด้วยแพทลองเปิดดูซิมี
ปิด
Navigator
นี่นะคะ ลูกค้า คือมันเป็นจอ
ค่ะ
Android จอหนึ่งเลยก็ได้นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะ แล้วก็ลดเสียงก็ได้อะ นี่นะคะ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะคะ หรือ Hotspot นะคะ จากโทรศัพท์เรานะคะ การนำทาง Google นะคะ ก็ลงทะเบียนไว้ ต่อเน็ตได้ อันนี้เราก็เดี๋ยวเชื่อมต่อ Wi-Fi จากที่นี่นะคะ หรือไม่ก็จากโทรศัพท์ของตัวเองก็ได้นะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งเลยเนาะ เนี่ยนะคะ ตัวนี้ก็มี เป็นจอนะคะ ลูกค้าจอใหญ่สะใจมาก เมื่อกี้เห็นไหมดูหนังได้นะคะ ฟังเพลงได้หรือว่าเล่น YouTube ก็ได้นะคะ
มันมี TikTok ปะ
มีสิ แล้วมันไปยังไงอะ
ไปตรง
อันนี้นี่
นี้ใช่
โอเค นี่ลูกค้าก็คือเหมือนจอ Android เครื่องหนึ่งเลยนะคะ มีทั้งวิทยุนะคะ ปรับแต่งบลูทูธเพลงนะคะ การตั้งค่าของรถนะคะ เพลงนะคะ อันนี้เลื่อนอย่างนี้เลย Chrome YouTube นะคะ Play Store สามารถโหลดแอปอื่นเล่นได้อีกนะคะ โอ้ลูกค้าคุ้มมากเลยนะคะ ไปติดเองนี่อีกหลายหมื่นบาทนะคะแต่คันนี้นะสวยมาก
มันเหมือน มันเหมือนกับว่าเราจำลองมือถือเครื่องหนึ่งไปอยู่บนหน้าจอใหญ่เลยเนาะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
ใช่
เหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่าเรานะ
อืม
อยากดูแบบ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มือถืออะ Navigator บนมือถือมันสามารถที่จะเสถียรได้มากกว่าด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าการที่ในโทรศัพท์ในรถของเราที่มีรองรับเนอะมันจะต้องแบบเขาเรียกอะไรต้องไปอัปเดตข้อมูลตล่อดเนาะ
ใช
อันนี้จะให้ลอง Wi-Fi ไหม โอเค เดี๋ยวเราไปลองเครื่องนู้น นี่นะคะ ลูกค้ามันก็สามารถเชื่อมต่อได้จอใหญ่สะใจมากกี่นิ้วเนี่ย11หรอ จอใหญ่สะใจมาก โอเค แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ลูกค้าพอมาดูภายในกันนิดนึงนะคะ คันนี้ภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีลาย Kevlar นะคะ ก็ลายสวยเหมือนเดิมค่ะพี่ปุ้ย
ค่ะด้านหลังนะคะโอ้โฮแอร์เย็นฉ่ำมากเลยนะคะขนาดนั่งอยู่ข้างหลังนะคะยังรู้สึกแบบว่าแอร์นี่เย็นเย็นแบบเย็นฉ่ำเย็นฉ่ำสุดๆเลยนะคะคันนี้
มีแอร์หลังด้วยใช่ไหมคะ ข้างหลังแอร์ก็เย็นอยู่เนาะ
เย็นมากเลยไม่อยากนั่งลุกออกไปจากไหนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนั่งนะคะด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะคะแอร์ถึงค่ะทุกอณูของรถคันนี้เลยนะคะด้านหลังนะคะก็ค่อนข้างนะคะกว้างนะคะแล้วก็นั่งสบายนะคะที่สำคัญนี่ชอบมากเลยนะคะมีแอร์หลังเย็นสบายเย็นฉ่ำเลยค่ะไม่อยากไปไหนเลยนะคะไม่ว่าจะนั่งด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะคะก็รู้สึกสบายนะคะนี่ค่ะแล้วก็มีที่แบบ ที่เขาเรียกว่าอะไรรองแก้วค่ะสำหรับจิบกาแฟแบบเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าสบายมากเลยนะคะตรงนี้เนาะแล้วก็มี ISOFIX เช่นเดียวกันนะคะตรงนี้จะมี ISOFIX ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้านะคะที่มีผู้โดยสารเป็นเด็กนะคะก็จะมีแบบมันจะมีเหล็กอะค่ะตรงข้างใต้ที่เกี่ยวกับขาคาร์ซีทของเด็กได้ถือว่าอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเลยทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวไปที่คันถัดไปนะคะ ลูกค้าคันนี้จะเป็นสีดำนะคะ รุ่นเดียวกันเหมือนกันค่ะ ลูกค้า ก็คันนี้สีดำก็เป็นสีที่ยอดนิยมเหมือนกันแต่ถ้าใครชอบสีบางคนชอบสีเทาบางคนชอบสีน้ำเงินนะคะตามดวงตามความพอใจอ่ะแล้วแต่นะคะ
ค่ะ ค่ะ อาใช่
ตอนนี้เราก็มีให้เลือกกันถึง3สีเลยนะคะ เป็นรุ่นเดียวกันนะคะ ก็คันนี้นะคะ ไฟหน้านะคะ ก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไฟเดิมค่ะลูกค้าทั้งไฟตัดหมอกไฟ
ค่ะ
daylight แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยก็คือเป็นอุปกรณ์เดิมนะคะ จากศูนย์เลยนะคะ
ค่ะ แต่ก็ไม่มีชุดแต่งสเกิร์ตเนอะถ้าเกิดอยากได้เราก็จัดให้เช่นเดียวกันค่ะ
ไม่มี ถูกต้องค่ะ ก็คืออยากได้อะไรเพิ่มนะคะ ก็ลองปรึกษาน้องเซลดูอ๋อโปรโมชั่นนะคะของเดือนนี้ของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีทั้ง 0% นาน 1 ปีค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าขับฟรี 90 วันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีจริงๆดอกเบี้ยถูกนะคะ
ดอกเบี้ยถูก
ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.794 ปีนะคะหรือว่า
เอ๊ะถ้าเกิดอยากได้ดอกเบี้ยถูกกว่านี้2.79ทำได้เปล่า
แอบมีบอกว่าเราจริงๆเรามีดอกเบี้ยถูกสุดก็คือ
ค่ะ
1.89 นะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าเครดิตดีเนาะก็ถ้าใครสนใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยากได้ดอกเบี้ยถูกด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รถสวยสภาพดีด้วยนะคะ ก็ถ้าใครนะคะอยากได้นะคะ ทั้งดอกเบี้ยถูกนะคะ แล้วก็รถสวยสภาพดีนะคะมีขับฟรีด้วยดอกเบี้ย
ค่ะ ค่ะ
0% ก็มีนะคะ ส่งฟรีถึงที่ด้วยนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ก็เบอร์โทรนะคะหรือว่า
ติดต่อมาที่เราสองคนก็ได้นะอา
ใช่ inbox ก็ได้ค่ะตามทุกช่องทางของ
ค่ะ
Regent นะคะ อีกอย่างนะคะ ลูกค้าโปรโมชั่นที่นี่นะคะ
ค่ะ
ก็คือมีฟรี ฟรีแบบฟรีเยอะแยะฟรีทุกอย่างฟรีออกรถนะคะฟรีค่าดำเนินการค่าโอนค่าเอกสารค่าไฟแนนซ์ค่าจัดส่ง
ค่ะ เอา เป็นว่าเขาเรียกว่าอะไรอะโปรโมชั่นตามใจลูกค้าเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะลูกค้าอยากได้อะไรนะคะก็ลองเสนอน้องเซลล์มาดูเพราะว่าถ้าให้น้องเซลล์เสนอเนี่ยก็คือน้องเซลล์จะไม่มีกิน
ค่ะ
<laughs> เพราะว่า
<laughs>
ให้ทุกอย่างนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาที่รถกันถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้ค่ะเห็นที่อื่นโปรโมชั่นดีแต่อยากได้รถที่นี่ก็ลองเสนอมาดู
ค่ะ ค่ะ แต่รถที่นี่เนี่ยดีกว่าตรงไหนหรือป่ะได้รถที่ดีแล้วก็มีคุณภาพของ RegentHome Car นี้ขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพอยู่แล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะลูกค้าที่เป็นลูกค้าเดิมๆอยู่แล้วก็คือไม่ต้องห่วงเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคคันนี้นะคะล้อนะคะของเขานะคะก็เป็นล้อแม็กอลลอยเหมือนเดิมนะคะเป็นของนิสสันล้อเดิมนะคะปี 2020 นะคะของดันลอปนะคะยางดีดอกยางเต็มค่ะลูกค้า เดิมๆนะคะลูกค้าถ้าใครไม่ชอบชุดแต่งอยู่แล้วก็ พักว่าก็ดีนะเพราะว่ารถมันก็ไม่ได้เตี้ยจนเกินไปนะคะก็โอเคนี่ค่ะคันนี้มันจะมีกล้องรอบคันนี่ หูช้างนะคะพร้อมไฟเลี้ยวนะคะแล้วก็นี่เปิดปิดประตูอัจฉริยะนะคะเพราะว่ามันเป็นกุญแจรีโมทเนาะมันก็สามารถเปิดปิดประตูอัจฉริยะได้นะคะถัดมานะคะลูกค้าอุปกรณ์ทุกชิ้นคือเดิมหมดนะคะ บางเดิมนะคะมีการเก็บสีมาบ้างค่ะแต่เพื่อความสวยงามนะคะไม่ได้มีการสาดสีเทสีแต่อย่างใดนะคะแล้วก็ติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
ด้านหลัง
มีด้านหลังเขาก็มี park sensor นะคะให้ถึง2จุดเลย คันนี้ก็มีนะคะเดิมๆเป็นของเขาเลยนะคะไม่ได้ซื้อมาใส่เพิ่มนะคะ
อุปกรณ์ ค่ะ ค่ะก็จะมีพวกอุปกรณ์ถอดล้อนะคะแล้วก็ยางอะไหล่นะคะแล้วก็แม่แรงครบเช่นเดียวกันค่ะ
ด้านหลังนะคะใส่ของได้เยอะมากนะคะลูกค้าใครบอกว่ารถเก๋งไม่ค่อยกว้างไม่เหมือนแบบรถ5ประตูอะไรเงี้ยรถเก๋งเนี่ยจุของได้เยอะจนสุดเลยนะคะ
จริงๆคนก็น่าจะจุได้เนาะ
โอ้แพ็คกับพี่ปุ้ยก็นอนกันได้นะคะเพราะเราตัวเล็ก
ค่ะ
<laughs> โอเค
เดี๋ยวข้างในค่ะ
ด้านหลังนะคะเอาถัดมานะคะลูกค้ารอบข้างนะคะตัวถังนะคะก็จะเป็นตัวถังเดิมหมดเลยนะคะโอเคข้างในนะคะก็จะเป็น X Series เหมือนเดิมค่ะลูกค้าราคาป้ายแดงนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.4 ล้าน มา 1.4 ล้านกว่าๆนะคะแต่ว่า RegentHome Car นะคะเราจำหน่ายอยู่ที่ 655,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ อุ้ยคันนี้ไม่ 90,000 เอง
ไม่น้อย
เชื่อมต่อคือหมายถึง Wi-Fi ใช่ไหมโอเค ก็เป็นเบาะไฟฟ้า6ระดับ6ทิศทาง
แปดแปดแปด
8 ทิศทางเหมือนเดิมนะคะลูกค้าเหยียบเบรกกด push start ได้เลยนะคะจริงๆมันมีตัวเมมเบาะด้วยนะคะสำหรับใครที่รับน้องไปเป็นเจ้าของแล้วนะคะก็สามารถเซตเบาะเป็นเมมของตัวเองเป็นจดจำของตัวเองได้ กด auto แอร์นะคะมีทั้งแอร์ปรับอุณหภูมิปรับแยกซ้ายขวาแล้วก็มีแอร์ด้านหลังนะคะ
แอดด้านหลังค่ะ
Wi-Fi ให้แล้วเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันนะคะคือตัวนี้ก็ทาง RegentHome Car นะคะเราติดให้เพิ่มนะลูกค้าเพราะว่าจอเดิมอ่ะมันเล็กเนาะแล้วก็มันจะต้องมีการอัปเกรด
ใช่ค่ะ
ไอตัว อะไรนะ Navi
ช้ามันช้า
มันช้าใช่ค่ะมันช้าแล้วก็เราก็อยากให้ลูกค้าได้แบบดีๆไปใช้เลยนะคะ
จริงๆพวกนี้มูลค่าก็ประมาณเกือบ 20,000 เลยเนาะ
เกือบ 20,000 นะคะลูกค้า
ถือว่าแบบคุ้มค่าสำหรับลูกค้าเลยนะคะ
ใช่แต่ถ้าใครอยากได้จอเดิมก็มีอีกคันหนึ่งที่เป็นจอเดิมนะคะแต่ว่าโอเคอันนี้ก็คือเป็น
ค่ะ ค่ะ
Navigator นำทางนะคะลูกค้าไหนลอง YouTube หรือลอง YouTube ใช้ได้จริงว่า YouTube YouTube น้อง
น้องอาจจะต้องรอนิดนึงรอนิดนึง
Wi-Fi เดี๋ยวเชียนาโอเค
มาแล้ว
จะฟังใครดีลองกดฟังดูว่าเสียงเป็นยังไงนะคะฟังพี่ป๊อปหน่อย นี่ลูกค้าใช้งานได้จริงนะคะลูกค้าเราเพิ่ง
พี่ป๊อปมาหรือยัง
ภาคเนี่ยหลังจากนี้เขาก็ไม่สะดุดแล้วเพราะเขาต้องการ
โอ้
reload แป๊บนึงข้ามโฆษณาเพราะเราไม่ใช่ YouTube Premium นะคะ ไหนเราลองเพิ่มเสียงก่อน ดีนะเนี้ย ดีนะลูกค้าเนี่ยจอใหญ่สะใจดีอะเหมือนเราเล่นมือถือเลยอะ เลื่อน โอ้ยเสียงดี
โอ้โห
ปรับจอใหญ่ได้ไหมได้สิ นี่โห จอใหญ่สะใจมากลูกค้า อ๋อเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ อ๋อโอเคโอเคโทษ ลืมไปว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ถ้าเป็นสากลมันไม่มี
ถ้าเป็นสากลมันก็จะไม่มีลิขสิทธิ์ต่อไปเราเปิดเป็นสากลกัน
มันจะผ่านปะ สากลไง
สากลก็โดนนะถ้าดังๆ โอเคอันนี้นะคะลูกค้าใช้งานได้เยอะแยะเลยอันนี้ก็คืออยู่ในโหมดแบบนำทางบลูทูธวิทยุวิดีโอนะคะลูกค้าคือใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็สะใจมากอย่างเมื่อกี้แล้วก็ดู
วิดีโอ
Transformer อะไรเนี่ยมีเพลงลำไยฮักๆอะไร
โหลดวิดีโอเก็บไว้ดูได้ใช่
โหลดวิดีโอเก็บไว้ดูได้นะคะสำหรับใครที่อยากมีแบบไม่อยากเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือว่าอะไรก็เก็บไว้ดูได้แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ส่วนจุดอื่นนะคะเขาก็จะมี
ค่ะ
USB นะคะแล้วก็ตัว charger นะคะก็สามารถชาร์จได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราลองทดเกียร์ให้ดูดีกว่าเขาบอกว่า มันมีเกียร์สปอร์ตด้วยนะคะเดี๋ยวลองทดเกียร์ อันนี้เกียร์ถอย โอเคอันนี้เป็นจอของกล้องด้านหลังนะคะลูกค้าก็คือมีกล้องถอยนะคะแล้วก็นี่360องศานะคะมีทั้งด้านหน้านะคะด้านข้างสองข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะเป็นกล้อง360นะคะ นี่คืออะไรอ่ะ เปลี่ยนรูปรถเหรอ
ไม่รู้
คืออะไรอ่ะไม่รู้
ทำมัน
โอเคเรา อ๋อโอเคเดี๋ยวให้มันเท่ๆนะโอเคแล้วก็แพทจะลองเกียร์นะคะ นี่ลูกค้าเกียร์นะคะดีนะคะลูกค้าไม่สะดุดเลยแล้วก็ไม่กระตุกด้วยนะคะ มันมีโหมดสปอร์ตด้วยนะเดี๋ยวไว้วันหลังมีโอกาสนะคะพี่แพทกับพี่ปุ้ยมีเวลามากกว่านี้จะพาลองไป test ขับดูนะคะ นี่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่พักแขนค่ะลูกค้าเป็นพักแขนแบบหนังนะคะพวงมาลัยนะคะก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะลูกค้าคันนี้ก็ไม่เท่าไหร่เองอะ
ไมล์น้อยด้วยนะคะ
90,000 โลเองโอเคถือว่าใช้ได้นะคะ
มีม่านหลังไฟฟ้าไหมอะเริ่มร้อนแล้วอะ
ม่านหลังไฟฟ้าเหรอ
ข้างหลังมีแดด
มีสินี่ไง
อ่ะโชว์หน่อย
โอเค คันนี้นะคะม่านหลังไฟฟ้านะคะแล้วก็มีทั้งในโหมด
อ๋อดีขึ้นละ
Eco Mode แล้วก็มีการถลายด้วยนะคะแล้วก็มีไอตัวแจ้งเตือนจุดข้างๆนะคะเวลาที่มีรถมาใกล้เคียงนะคะก็จะมีไฟขึ้นเตือนตรงนี้นะคะก็อันนี้ก็เป็นตัวช่วยเรื่องของความปลอดภัยค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคไปด้านหลังพี่ปุ้ยบ้างเป็นไงบ้าง
ด้านหลังโอ้โหแอร์เย็นไม่อยากลุกเลยแล้วก็นั่งสบายด้วยแล้วที่สำคัญเมื่อกี้ร้อนนะคะเพราะว่าเริ่มมีแสงแดดแล้วแต่ว่าไม่ได้ห่วงนะคะเพราะว่ามีม่านบังแดดหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะคะตรงนี้เนาะด้านหลังก็แอร์เย็นค่ะตรงนี้ส่วนเบาะนะคะก็นั่งสบายค่ะถึงแม้จะเป็นเบาะหนังนะคะไม่ใช่เบาะผ้าบางคนบอกว่าเบาะผ้าเนี่ยมันนั่งสบายกว่ามันระบายความร้อนได้ดีกว่าแต่ปุ้ยมองแล้วว่า
นั่งสบาย
มันคือมันเบาะวัสดุของเขาที่เขาใช้ทำสำหรับนิสสันเนี่ยคือมันดีค่ะ
เบาะหนังใช่ มันลื่น ดีทุกอย่างคือไม่ว่าจะเป็นรุ่นเบาะผ้าเบาะกำมะหยี่อะไรก็คือก็ดีทุกอย่างนะนิสสันเขาใส่ใจนะคะออปชั่นก็เยอะแยะมากมาย
ดีทุกอย่าง ใช่ ค่ะ ก็ ในส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันสบายอะค่ะสบายแล้วก็เหมือนไม่อยากออกจากรถคันนี้เลยเย็นทั้งแอร์ก็เย็นเบาะก็นั่งสบายอย่างเงี้ยค่ะแต่เราต้องไปรีวิวคันต่อไปเนาะเพราะฉะนั้น
ใช่
ตอนนี้เราลุกค่ะ
อ่ะโอเคนะคะอุปกรณ์ทุกชิ้นนะคะระบบไฟฟ้าอะไรพวกนี้ก็คือใช้งานได้จริงนะคะใช้งานได้อยู่เนาะเนี่ยเปิดประตูเปิดไฟอะไรอ่ะโอเคเราไปเราเลิกดูฮักกันดีกว่า
<laughs> ค่ะ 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 ไป เดี๋ยวเราจะเริ่มเพลินกับวิดีโอแล้ว
ใช่เดี๋ยวไว้เราจบคลิปแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ
<laughs> ค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูในส่วนของสีน้ำเงินกันบ้างดีกว่า มองดูแล้วไม่เหมือนสีน้ำเงินเลยเนาะ
ใช่แต่ว่าสีเทานะคะแต่ว่าเขาจะมีเม็ดสีที่แบบเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นสีน้ำเงินนะคะ
มันเหมือนคล้ายๆแบบสีเทาดำสีเทาดำใช่ ค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะก็ยังดีไซน์ก็ยังคงสไตล์เดิมเหมือนกันนะคะทั้ง3คันนี้นะคะก็จะเป็นปี 17 เช่นเดียวกันราคาก็เป็นราคานะคะราคาเหมือนกันเลยคือราคาเดียวนะคะราคาอยู่ที่ 655,000 บาทนะคะข้างหน้าโฉมหน้าก็จะเป็นพวกไฟหน้าโปรเจคเตอร์อื่นๆคือเหมือนกันนะคะ
ราคาเดียวกัน มือเดียวด้วย รถมือเดียวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนชุดแต่งสเกิร์ตอย่างที่บอกอะค่ะถ้าเกิดว่าใครชอบแล้วก็จัดให้นะคะตามเงื่อนไขการคุยกัน แม็กขนาดเท่าไหร่คะน้องแพท
แม็กนะคะก็ขนาด17 ค่ะ
ค่ะ 17 นิ้วนะคะยางดีนะคะดอกยางเต็มใช้งานได้ปกติใช่ค่ะ
ยางดีดอกยางเต็มนะคะก็คือดันหลบนะคะยางนิ่มนี่ที่เขาบอกว่า
ค่ะ
ดูจะเหมือนสีเทาแต่พอเวลามันโดนแดดนะคะมันก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะคือซึ่งมันเป็นสีหายากนะพี่ปุ้ยตั้งแต่เราขายเทียน่ามาประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
50-60 คันเนี่ยก็คือเพิ่งเนี่ยจะได้ประมาณคันที่2ที่3เองนะคะ
จริงๆมันเป็นสีที่คนชอบนะรู้สึกว่าเอกลักษณ์มันไม่เหมือนใครแล้วก็เป็นสีพิเศษเหมาะสำหรับคนพิเศษด้วยนะคะ
ใช่ หายากด้วย หายากด้วยนะคะเป็นสี limited นะคะอ่ะวันนี้ก็เหมือนกันค่ะเป็นเดิมๆนะคะหลอดไฟเดิมนะคะแล้วก็มี
ค่ะ
park sensor ให้นะคะส่วนด้านหลังนะคะก็เป็น ยางอะไหล่เหมือนเดิมค่ะข้างหลังก็คือกว้างขวางนะคะ
ค่ะ
เดิมๆ
สีโฆษณาสีพิเศษเลยป่ะ
เป็นสีพิเศษที่ใช้ในการโฆษณานะคะสีนี้เนาะ
ใช่ค่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันมาดูภายในกันบ้างดีกว่าเนาะไป
ค่ะ ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเหมือนกันนะคะก็จะเป็นแบบพวงมาลัยนะคะแบบมัลติฟังก์ชันเหมือนเช่นเดียวกันนะคะเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะคู่หน้านะคะแต่ว่าคันนี้ก็จะเป็นจอ ไม่ใช่จอ Android นะคะคันนี้เนาะ
เป็นจอเดิม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อน
ไม่ครับเหมือนอะไรขึ้น
อันก็ไม่น้อยไม่เท่าไหร่คะพี่ปุ้ย
ค่ะ คันนี้นะคะรู้สึกว่าเลขไมล์วิ่งประมาณแค่ 80,000 กว่าโลเท่านั้นเองค่ะลูกค้า 80,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะคันนี้เนาะ 80,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะก็จะมีอันนี้จะเป็นหน้าจอเดิมของเขานะคะ
อันนี้มากับรถเลยนะคะออกศูนย์มา
มากับรถค่ะมากับรถ
จะเป็นเขาเรียกว่ารุ่นสั่งจอพิเศษนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือมากับรถอย่างนี้เลยนะคะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็จะเป็นกล้อง360องศาเป็นกล้องรอบคันเลยทีเดียว
กล้องถอยด้วย
ตรงนี้นะคะก็จะมีที่ปรับอุณหภูมินะคะซ้ายขวาเช่นเดียวกันนะคะลูกค้าตรงนี้เนาะ
นี่ไง
มาละ
จิ้มแบบ
เราได้ใส่เมมปะ
เมมอยู่ที่พี่ ไม่ใส่เมม
ค่ะ คันนี้นะคะนี่มีรองรับ Navigator นะคะแต่ว่าเราจะไม่ได้ใส่เมมนะคะตรงนี้เมมอยู่เมมเราเก็บไว้เนาะ
เมมอยู่ที่แพท
เมมเราเก็บไว้ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้ามาลอง test ได้เดี๋ยวเราจะใส่เมมลงไปให้นะคะใช้แผนที่ก็จะขึ้นมานะคะก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าจออย่างที่น้องแพทบอกไปอะค่ะ
ใส่ได้ใส่ได้ ใช่ค่ะก็คือเป็นหน้าจอเดิมนะคะลูกค้าแต่ถ้าใครนะคะไม่จุใจนะคะอยากได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Android 10นิ้วนะคะก็มี2คันให้เลือกนะคะคันนั้นก็มีทั้ง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รองรับความบันเทิงมากมายก่ายกองนะคะ
ค่ะ โอเคแต่ส่วนของข้อดีของคันนี้นะคะก็จะได้ไมล์น้อยที่สุดไมล์แค่ 80,000 กว่าโลเท่านั้นเอง
ค่ะ แค่ 80,000 กว่าโล
ใช่ค่ะแล้วก็จะได้จอพิเศษนะคะที่แจ้งไป ต่อด้านหลังเลยก็แล้วกันค่ะด้านหลังเป็นไงบ้างคะน้องแพท
ด้านหลังนั่งสบายค่ะลูกค้า feel รถ D-Segment เนาะรถผู้บริหาร CEO นะคะด้านหลังนะคะเขาก็จะมีความพิเศษนะคะก็คือกว้างนะคะช่อง
ค่ะ
head zone หรือว่าช่องระหว่างขาด้านหลังเนี่ยอันนี้คือขนาดว่าด้านหน้านะคะเขาเลื่อนเบาะลงมาแล้วนะก็ยังเหลือพื้นที่ของขาแพทย์จะได้นั่งพอสมควรนะคะแล้วก็ตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นรุ่นที่เป็นตัวลำโพงนะคะลำโพงรอบทิศทางนะคะ8ทิศทางนะคะแล้วก็เนี่ยเบาะสภาพดีนะคะเหมือนกับว่าแทบจะไม่มีใครได้ใช้เลยนะคะเพราะว่าก็ไมล์น้อยด้วยแล้วก็สภาพดีนะคะมีทั้งหนุนเบาะต่างๆมีไฟนะคะนี่ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะลูกค้ามาดูนะคะตัวนี้ฝากระโปรงนะคะก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะแล้วก็ นี่ตัวนี้ก็เป็น pop-up นะคะเครื่องยนต์เดิมแท้นะคะนี่ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะเครื่องยนต์ไม่มีตัดต่อหรือดัดแปลงสภาพใดๆนะคะคานแท้คานเดิมนะคะรอยแต้มสีอะไรก็คือยังมีหมดเนาะ
ค่ะ ค่ะ หัวน็อตก็ไม่ได้มีขยับนะคะสวยค่ะสวยค่ะลูกค้า
โช้คนะคะเพราะนี่มีฉนวนกันความร้อนนะคะทุกอย่างนี่ก็คือเดิมหมดนะคะ
ค่ะ
เรามีการรับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ด้วยฟรีนะคะลูกค้ามีแถมให้นะคะ
3 เดือนนะคะหรือว่า 10,000 กิโลเมตรนะคะแล้วแต่ระยะใดถึงก่อนแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รับการรับประกันที่มากกว่านี้เราก็มีแพ็กเกจเสริมให้นะคะสูงสุดถึง
3 เดือนหรือ 10,000 กิโล คุยได้ 2 ปี
2 ปีเลยทีเดียว
ถูกต้องใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน24
ค่ะ
ชั่วโมงแถมให้ด้วยนะคะไม่ว่าลูกค้าจะไปขึ้นเหนือออกตกใต้นะคะต้องการบริการรถยกหรือช่างส่วนตัวในการเปลี่ยนยางอะไหล่หรือว่าในการเติมน้ำมันนะคะก็สามารถเรียกได้แล้วก็มีบริการตัวนี้แถมให้ด้วยนะคะดูแล1
ค่ะ ค่ะ ได้หมดเลย ค่ะ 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 ค่ะ
ปีเลย
อ่ะห้องเครื่องเนาะ ดู3คันพร้อมๆกันเลยดีกว่า
ตัวนี้แอมเห็นนะคะว่า ภาษีนะคะ ลูกค้ายาวถึงปีหน้าเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ซื้อรถที่นี่ไม่ต้องต่อภาษี
ค่ะ
อ่ะตัวนี้เหมือนกันค่ะ ทุกคันนะคะ ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงสภาพใดๆนะคะเป็นรถเครื่องยนต์เดิมค่ะ
ค่ะ
นี่พวกหัวน็อตเบ้าโช้คต่างๆนะคะ ก็คือเดิมหมดเลย เรามีการรับประกันด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ
นี่เรามี inspection นี่จากโฆษณาที่เราสื่อกันเมื่อเช้าเมื่อกี้นะคะ
<chuckles> ค่ะ
ก็จากต้นคลิปนะคะ ก็มีรายงานการตรวจสภาพนะคะ จาก inspection One Two Car นะคะแล้วก็ของขายดีนะคะ
ค่ะ แล้วก็ขายดี ค่ะ
มีใบ cer ให้ด้วยนะคะ
อ่ะคันสุดท้ายนะคะ
โอเค นี่นะคะลูกค้า ไอตัวใบ certificate นะคะของ
ค่ะ
One-2-Car หรือว่าของขายดีเนี่ยก็คือมันมีรายงานการตรวจสภาพให้ลูกค้าเห็นชัดเจนเลยว่าเราอะตรวจกันทุกจุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยแพทกับพี่ปุ้ยเอยหรือว่าบางทีน้องก๊อฟเนี่ยพาดูหัวน้องหัวน็อตอะไรเงี้ยบางทีผู้หญิงอะไม่รู้หรอกว่าอะไรมันเรียกว่าอะไรคืออะไรดูไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ
เราดู report กันเลยดีกว่านะคะ เอา report มาสู้กันเลยดีกว่า เพราะว่าบางทีอะแพทเคยแล้วรีวิวคือคุยกับลูกค้าอยู่เงี้ยแนะนำพี่นี่พี่ดูหัวน็อตพี่ดูน้องพี่ไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ
พี่ไม่รู้ พอเอา report มาให้เขาดูโอเคน้องพี่ซื้อเลย เพราะว่า report เนี่ยมันรายงานทุกอย่างแล้วมันรายงานจากช่างมืออาชีพนะคะ
ค่ะ
แล้วลูกค้าทุกคนจะรู้จักอยู่แล้วขายดีคืออะไร
ค่ะ
One-2-Car คืออะไรนะ
เหมือนว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบเขาช่วยเรา save เวลาประหยัดเวลาลูกค้านะคะในการดูรถนะคะ
ถูกต้อง
ให้กับลูกค้านั่นเอง
แล้วเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยนะคะว่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีการการันตีมาแล้วนะคะ
ค่ะ
มีการตรวจสภาพมาแล้วนะคะ ก็ลูกค้าจะได้ซื้อรถอย่างมั่นใจขับขี่อย่างสะดวกสบายสบายใจนะคะ
ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวแพทกับพี่ปุ้ยนะคะ ก็จะต้องลาไปก่อนนะคะก็หวังว่านะคะ
ค่ะ
ลูกค้าใครที่กำลังมองหานะคะรถD-Segment รถขนาดใหญ่นะคะรถแบบเขาเรียกอะไรรถผู้บริหารเนาะนั่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
สบายๆนะคะ ก็3คันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับลูกค้าใครที่กำลังมองหาก็ลองมาดูกันที่
ค่ะ
RegentHome Car นะคะ
ค่ะ
มีให้เลือกกันถึง 3 คัน 3 สีเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยนะคะ แล้วก็น้องแพทนะคะ ต้องขออนุญาตลาลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะคะ ก็ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ ใครที่ดูทางช่องทางไหนอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหรือว่าดูจาก
ค่ะ
YouTube นะคะ ก็
ค่ะ
ฝากกด Subscribe ให้ด้วยค่ะ
<chuckles>
สำหรับวันนี้แพทกับพี่ปุ้ยลาไปก่อนค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ